สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมันนองมันนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะวันนี้นึกอยากกิน ไก่ใต้น้ำนะคะนี่ค่ะหรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าไก่ดงนั่นเองนะคะนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ปีกไก่น่าจะใช้ปีกไก่นะคะขาไก่ค่ะ <laughs> ปีกไก่500 กรัม2แพ็คนะคะก็ขาไก่ประมาณ700 กรัมนะคะนี่ค่ะทั้งสองอย่างเดี๋ยวน่าจะสับรวมกันค่ะ เครื่องปรุง พริกแห้งอย่างละกำค่ะเนี่ยค่ะกำมือกำหนึ่งค่ะกำของหน้าเนี่ยนะ พริกแห้งกับพริกสดอย่างละกำนะคะนี่ค่ะกำมือน้อยๆเราเนี่ยค่ะนี่ หยิบออกมาก็กำเอาก็ใส่นะคะ หอมกระเทียมอย่างละ2หัวนะคะหัวใหญ่ๆนะคะหัวขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างละ2หัวค่ะ แล้วก็ขานะคะอย่างละกำตะไคร้อย่างละกำนะคะเพราะว่านะทำแล้วก็ ซอยแล้วใส่ตีฟิตไว้นะคะแล้วนาก็หยิบมาอย่างละกำละอย่างละกำนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดประมาณกำมือน้อยๆหนึ่งประมาณสัก10 ใบนะคะ พริกแห้งพริกสดนะคะนี่ค่ะรวมกันเลย แล้วก็ ขมิ้นนะคะเท่าหัวในมือนึงนะคะนี่ค่ะ เกลือป่นแล้วก็พริกไทยดำนะคะนี่ค่ะพริกไทยดำนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะปั่นเลยนะคะ <coughs> ปั่นให้ เขาสลาบสลาบนะคะไม่ต้องละเอียดนะคะนี่ค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ไปค่ะไปทำกัน นี่นะคะเพื่อนๆสับ ขาไก่กับปีกไก่เสร็จแล้วนะคะ เครื่องเราใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลย นี่ค่ะ ก็ล้างน้ำใส่ไปหน่อยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ รสดีค่ะ ผงนัว ผงนัวค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ท่าทางจะไม่เค็ม คนนะคะ ถ้าเรามีใบตะไคร้หรือตะไคร้เราก็ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนยองบนเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ติดแก๊สค่ะ ติดแก๊สเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำนะคะใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ให้เขาเดือดนะคะนี่ค่ะ พอดีเลย เดี๋ยวพอเขานี่เขาก็จะยุบลงไปนะคะนี่ค่ะ ค่อยสังเกตน้ำเดี๋ยวถ้าน้ำเดือดเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะคะเดี๋ยวสัก รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวมาคอยดูกันอีกที นี่นะคะเพื่อนๆจุ่มดูนะคะมันร้อนยังถ้ามันร้อนเราต้องเปลี่ยนนะคะ นี่นะเปลี่ยนมา3น้ำแล้วนะคะน้ำถ้าร้อนมาก็เปลี่ยนถ้าร้อนมาก็เปลี่ยนนะคะประมาณ45นาทีผ่านไปนะคะ เรามาดูกันนะคะนี่ค่ะฟองเดือดปุ๊บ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 แล้ว มาตักชิมนะคะว่ามันจะใช้ได้ไหมนี่ค่ะ ท่าทางน่ากินสุดๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตชิมก่อน แซ่บค่ะเปื่อยแล้ว นะคะ สุดท้ายค่ะเราใส่ใบ กะเพราลงไปค่ะ เผ็ดแซ่บนัวค่ะไม่ต้องเติมเลยพอดีพอดีเลย หอมขมิ้น นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆคะดูสังเกตดูได้เลยนะคะนี่ ปิดแก๊สค่ะ3น้ำนะคะ พอเดือดมาก็เปลี่ยนพอเดือดมาก็เปลี่ยนนะคะพอน้ำมันร้อนมาก็เปลี่ยนเปลี่ยน นี่ค่ะปิดแก๊สแล้ว โห ท่าทาง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บเลย เดี๋ยวขอจูบก่อน จะได้คุยข้าวเหนียว อร่อย แซ่บ แซ่บเผ็ดนัวค่ะอร่อย เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้ พาเพื่อนๆมาทำไก่ดงนะคะหรือว่าไก่ใต้น้ำนั่นเองนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยจ้ะ เพื่อการนำคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะเนี่ยค่ะ อร่อย <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ น่ากิน บอก